อุ้ยได้เป็นคนแอบเลยตาแรกประเดิม
ไม้ก็ทรงผมหล่อเหมือนกันนั่นเนี่ยมาร์ค
เป็นไรดีเป็นไรดี ขอเป็นของ
มาร์คเราคนเจ็บหลังเลยว่ะรู้สึกปวดหลังหน่อยๆ
เอ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บไปแล้ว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 
อะไรคอมมันจะอยู่บนนี้วะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยอะไร
สวัสดี Sanfran
อย่ามึงโคตรไม่เนียนเลยออกไปเลยออกไปเลย
ถ้าเจอแล้วอย่าหนี
ไปแล้วไปแล้ว ตอนนี้ได้มีคนเจอแล้วเขาได้เดินหนีไป
เอือ
แม็กน้อย
อย่างไร้เยื่อใยอุ้ย
ฮะ
อะไร
ใช่ชื่อไฮ
เฮ้ยในนี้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 
Online
นี่อ่ะอยู่ใต้โต๊ะเนี่ย
บ้านะ
มันเกิดใหม่อ่ะ
คิดมาป่ะแกไม่มีหรอกโห
อย่าหนีดิอย่าหนีดิเฮ้ยอย่าหนีดิเฮ้ยโอ้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นี่ก่อนเอาอันนี้ก่อนเอาอันนี้ก่อนเอาอันนี้
เกมชื่อ
ไปไฮ Online ไฮ Online แอบ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โดโนไฮ
ออนไลน์
แล้วโห
อะไร
โอเค ตามนี้ได้เป็นคนหา
โอเคไม่เล่นก็ได้งั้นเราออกเกมแล้วบ๊ายบาย
ไปพวกเราพวกเราเหล่าคนหา
บาย
ชมรมคนหา ชมรมคน
เนี่ย
อ่ำ อะไร อะไรกันเนี่ย อะไรกัน
ไปไหน
อะไรทำอะไร
มาไล่ยิงเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ย นี่
มันจะจุกอะไรนักหนาวะ
ปล่อยให้เขาเล่นตามอำเภอใจไหม ปล่อยให้เขาเล่นคนเดียวเลยดีกว่า
มันจะตายไปซะ
เออ
เออตายเลย
เออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยลงสติ๊กเกอร์ลงสติ๊กเกอร์อะไรไม่รู้ที่
ไม่ เอาเอาเอาเลือดลด เอา เฮ้ยมันหาย โอ้ยตอนนี้เลือดเหลือสิบห้าแล้วไม่ไหวแล้ว
ตาย
ผมไม่ไหวแล้วตอนนี้ผมจะตาย โอ้ย
มันไม่เห็น
โอ
ไหนบอกห้าม้
จริงๆหรอ
ยปีกเอ้ยน่าจะจูเก่งอะไรขนาดนั้น
วิ่งวะ ไหนบอกห้ามวิ่งวะ
มัน
วะ
พี่ดับ
ไม่เห็นจริงๆอ่ะ
มึงดูด้วยว่ามึงมีกี่คน
ไม่เห็นนะ
ไอ้ปิ๊กหายไปไหน นี่ไง
เดินแล้วเดินแล้วเดินแล้ว
มันหนีไป มันจุก มันจุกเก่งมาก มันจุกเก่งมาก เออ สุดยอด
ไปเดี๋ยวก่อน
ปัดโธ่เอ้ย
เนี่ยเหตุผลที่เขาบอก
อุ้ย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 
มาเอ้ยเราต้องเช็คเราต้องเช็คไว้ทีละนิดทีหน่อย
แล้วเปิด sensitivity เยอะ
เอ้ยจึ๊บ
มีสามอันจริงด้วย
เอ้ยจึ๊บ อืม
เฮ้ยทำไมน้ำมาอยู่นี้
อ้าวอ้าวดุมหนุ่มแซดไทเกอร์เหรอแซดไทเกอร์เหรอดุม หนุ่มแซดไทเกอร์เหรอหนุ่มแซดไทเกอร์เหรอ
แซไทเกอร์ <laughs> หนุ่มแซไทเกอร์
มาหนุ่มจริงมา บังบังบัง
โอ้
บังไม่ให้เอามาเออเสือ
เห็น อะไรวะ
ไปแล้ว ไปแล้วว้าว
เองเกิดเฮ้ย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 
ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
เฮ้ย
ว้าวว้าวว้าวไอ้เจ๊อืมสเต็ปการจุ๊บ
บังให้ เออเออ
เกิดใหม่ตายเลยอะ
ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วโย่
เองเกิดเอง
อะไรวะ
สวัสดีชาว
เกิดต่อหน้า
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
โลกสวัสดีสวัสดีชาวโลก
ต่อตาเราเว้ย เองเกิดต่อหน้าต่อตาเลยเว้ย
เนี่ย
โย่
เมื่อกี้อะ
โย่
นี้ห้องนี้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ยิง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 
ไปแล้วหืมสเต็ปการจุ๊บเรียนมาตั้งแต่เด็ก โอ้โห
ทาง
เป็นคนหา
วะ
มาเขาเกิดเลย
ตานี้ ไปแล้ว ไปแล้ว
โอ้ยมันเห็นแล้วมันเห็น
ในเวลาออกล่า
คุณใบ้ได้ไหมว่าคุณเป็นของสิ่งเล็กหรือสิ่งใหญ่และเป็นสีอะไร
มา
สิ่งเล็กสีเหลือง
มีเคสอยู่ในตัวเรา
โอ้โห
เบอร์เกอร์ชัวร์สีเหลือง
เราจะแอบอยู่ที่ที่มันมีเยอะที่สุด
กล่องปะวะ กล่องก็มีเยอะเหมือนนี่ไง
ไอ้เหี้ย
ติ๊กเกอร์เว้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เอาไอ
ไปไปไปเคลียร์
เอาไอมาร์คไปไอปิ๊กโดน
เย่ <laughs> ปิกโดนเฮ้ยผมเห็นอะไรบางอย่างเมื่อกี้ผมเห็นอะไรบางอย่าง
เราออกไปข้างนอกแล้ว
เอ้ย เดี๋ยวนะ เอ้ยนั่นไงนี่ไงนี่ไงนี่ไง
อุ้ยเจ็ดวิ
<laughs> นี่ไงนี่ไง
มาร์คมาร์คหนึ่งเจ็ดวิหนึ่งอัน
มันอยู่นี่มันเป็นเบอร์เกอร์มันเป็นเบอร์เกอร์มันอยู่นี่มันอยู่นี่ไอ้ต้นน้ำมาช่วยหน่อยเร็วเร็วเร็ว
วันดี ลุมยิงมันเลย
โอ้ยโอ้ยปิกเอ้ย
เอาหาย
เอาซัมฟานหันหลังยิงทำไมซัมฟาน
โอ้ย เอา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 
มันไม่
อะไรของ
เขาไม่ไหวแล้วอ่ะแป๊บนึงซื้อระเบิดก่อนนะคะ
โอ้ยก็ไม่ไหวแล้วเวียนหัว ผมไม่ไหวแล้วคุณผมเวียนหัว
ซื้อระเบิด
ผมเวียนหัวมากผมไม่ไหวแล้ว
ว่า
ดูแล้วทำไมมันต้องล็อกเป้าไว้ให้
ว่าอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้เห็นชัดเจน
ผมเวียนหัวมากผมไม่ไหวแล้ว
ดูกูดิ
ไอ้ตัวนี้แทนก็ได้
เอางี้ต้นน้ำต้นน้ำหยุดต้นน้ำหยุดก่อน ปล่อยให้เขาเล่นตามอำเภอใจ ปล่อยให้เขาไปในภพภูมิที่ชอบไปที่ชอบที่ชอบก่อนอุ้ย
แตก
ป่าเขาจุก
เอ้ยเอ้ยนี่แก้วน้ำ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 
มาเลย อ๋อรู้สึกใจกูเลย
โอ้ยเนาะ
โอ้ยจะจุกไปไหนนักหนาวะ
อะไรกันนักกันหนาล่ะพี่
มีศูนย์มีศูนย์เออแม่งเล่นจุกจนชนะ
เอ้า โอ้โห
เป็นไง เราเห็นเราจูมาสเตอร์
เอา
เฮ้ยเป็น
จริง
มาร์คมาร์ค
คนแอบ
ติ๊ก
เราต้องเอาตัวหนึ่งเว้ยเราต้องเอาตัวหนึ่ง
สวยแล้ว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 
ใช่ไหมมาร์ค ไปมาร์ค
เป็นไรดีเป็นไรดี จึ๊บ โอ้หวัดดี
มาร์คเช็ค เดี๋ยวเราเช็คในห้องมาร์คมาร์ครอมาร์ครอเวลา
ผมเป็น ผมเป็น
ไทเกอร์ไทเกอร์ไทเกอร์
อุ๊ยโอ้
เออ
อะไรอ่ะ
โห
ตายเลย ตายเลย
<laughs> ตายไวมากอะ
ไปไปเราไปเป็นคู่เราไปเป็นคู่กูปิดห้องนี้
ต้นน้ำตายไวมาก
มาร์คต้องปิดห้องไว้มาร์ค
เกิดใหม่ไม่ได้แล้วด้วย
ผมอยู่ในห้องที่มีแต่ของอร่อยผมเป็นสีเหลือง
อ้ายเอาเป็นแก้วน้ำอีกแล้วเหรอ
ผมเป็นสีเหลือง
มันไม่เห็นจริงๆเหรอวะโคตรแปลกอ่ะ
อะไร อะไรละอะไรอะไรกันนักกันหนาฮะอะไรกันนักกันหนาไปแล้วไปแล้วไปแล้วโว้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจ็บจุกเจ็บจุกไปแล้ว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  เจ็บจุก
โอ้โหใหญ่แต่ขนาดนี้มันจะอยู่ยังไง
จริงโคตรใหญ่ ซ้ำศพด้วยประเด็นอ่ะ เจอแล้ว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 เจอมาร์กแล้ว
ไหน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 
เนี่ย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 
โอ้ยไอ้มาร์คอะไรกัน มันจะจุกเก่งไปไหนนะถามหน่อยมาร์คอะ
โคตรเกลียดอ่ะเวลาไม่จุกอ่ะ
มาร์คกับปิ๊กนี่คือแบบเป็นจุกโนหนึ่งอะบอกเลย
แม่งได้แต่ของเล็กๆเว้ยเขาได้ทีนี่แม่งเป็นเก้าอี้เลยอะ
เอาจริงมันแปลงได้นะ โอ้ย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 
ใช่
แปลงได้
โอ้ยผมไม่ไหวแล้วผมเวียนหัว
เอ้า ยิงเบอร์เกอร์กันอยู่เหรอจ้าดอน
ผมไม่ไหว ผมไม่ไหวแล้วผมเวียนหัว
เอ๊ะทำไมไม่ยิงกูโดนนะ
เฮ้ยนี่ไม่
เลือกกูดู ทำไมมึงเลือกกระโดด
เฮ้ยมึงยิงเบอร์เกอร์เดี๋ยวกูยิงแก้วน้ำเดี๋ยวผมยิงแก้วน้ำคุณยิงเบอร์เกอร์ไปเลย
กูแอบอยู่สองห้องนี้ กูแอบอยู่ห้อง
โอ้ยปิ๊กเอ้ย
ต้องมาด้วย
ยิงไม่โดนสักทีมันจะจุกอะไรขนาดเออ
แตกหนึ่ง
แล้วคือมหากาพย์จุก
ฮันแน่เบอร์เกอร์อยู่ในห้องน้ำอีก
ไหนวะ
ไป
เฮ้ยสปาไม่ทัน
เออ
เออ
ต้องอย่างนี้
ดีโอ้โห จุกเก่งอะไรนักหนาวะ
แม่เอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรดี อะไรดีวะ
แล้วน้ำซื้อระเบิดไงระเบิดไงอะ
เป็นอะไรดีวะ เป็นอะไรดีวะ
ฮะระเบิด
ไม่มันต้อง
สาม
มันซื้อไม่ได้
ออก
เฮ้ย จึ๊บ
มันออกไปซื้อข้างนอก
เฮ้ยจึ๊บ
แล้วแล้วมึงเอามาจากไหนอะ
มัน มันให้มาตอนเริ่มเกมประมาณสามสี่อัน
นี่
อืมประมาณนั้นเลย
ผมเป็นของที่ เอ่ม มีสีเด่นๆหน่อย
เหมือนกันเด่นกัน
สีเด่นมากบอกเลย
เป็นของชิ้นเล็กเลย
ผมเป็นของกลางๆเมื่อกี้ดูเหมือนจะมีใครบางคนเขาเดินผ่านไปอย่างไร้เยื่อใย
ของชิ้นเล่นอีกแล้วเหรอ แฮมเบอร์เกอร์
และดูเหมือนว่าเขาจะ ทำอะไรบางอย่างอยู่
อะไรเราเริ่มแม่
เฮ้ยอะไรอะไร อะไร อะไร
มาเรื่องนะ นึงนะ แป๊บนึงนะทำอะไรเหรอ
อะไร อะไร
หนุ่มทำอะไร
โอ้ตาย
อะไรล่ะ อุ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
หนุ่มทำอะไรเหรอหนุ่มหนุ่มทำอะไรเหรอ
โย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 ไปแล้วโอ้โห
ทำปีด้าไปด้วย